สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้เฮาก็สิมาเว้าถึงหมอลำเสียงวิหค
อืม
หลังจากที่มีดราม่ามามากมาย
ใช
พ่อผ่านดราม่าไปแล้วจบดราม่าตรงนั้นแล้ว เรื่องหลาย ๆ เรื่องเนาะที่ผ่านมากระแสที่ผ่านมาก็คือ
อืม
เป็นที่จับตามองมากตอนนี้ก็คือหมอลำเสียงวิหคได้เปิดตัว 2 ศิลปินใหม่
อืม
ก็คือเมื่อคืนนี้บอกว่าเสริมทัพเสียงวิหค เปิดตัว 2 สาววัยละอ่อน อายุ 13 ปีแล้วก็ 15 ปี
อืม
หมอลำเสียงวิหคจะเป็นคนให้โอกาส ฝากไว้ให้พี่ๆ แม่ๆ ช่วยสนับสนุนต่อ
อืมน้องยังเด็กอืม
ก็คือน้อง ยูกิ
เออ
แล้วก็น้องพริ้ง
อืม หลายคนก็สงสัยเนาะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ น้องยูกิมาจากไหน มาแทนที่น้องยูกิเพ็ญผกาหรือเปล่า
ใช่
อันนี้ก็คือบอกให้เข้าใจเด้อ ก็คือศิลปินเพิ่น คุณนกเนาะ คุณจะสร้างศิลปินมาใหม่คือช่วยส่งเสริมน้อง
ครับผม ครับ
ไม่ใช่ให้เอามาเปรียบเทียบ ก็คือชื่อคือกั่
ใช
นซื่อๆน้องเขามาสมัคร
แม่นครับ
นำบอสนก
ครับ
แล้วก็คือน้องเสียงดี มีความสามารถ
ครับผม
นั่นแหละ ก็เลยได้ให้น้องอ่ะ ได้แสดงเมื่อคืนนะบ่าวโจ้เออ
ใช่ครับ เมื่อคืนเป็นคืนแรกเนาะ
คืนแรก ก็นั่นแหละ
ก็ถือว่าน้องก็คงยังมีความตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้น
แต่ก็ทำออกมาได้ดีมากครับผม
อื
แต่ก็ไม่อยากให้ไปเปรียบเทียบกันนะครับว่า
ม ใช่
เอ๊ะ ชื่อยูกิเหมือนกันจะต้อง
อายุน้อยเหมือนกันอีก
อายุน้อยเหมือนกันอีก คนนั้นดีกว่า คนนี้ดีกว่าหรือเปล่าไม่อยากให้เปรียบเทียบนะใช่
เออ จะต้องเอามาแทนที่หรือเปล่าสิเนาะ
แล้วก็ไม่ได้แทนที่ด้วย
เออ ไม่ได้แทนที่
ต่างคนต่างมีความสามารถในตัวเอง่
ใช
เนาะ อาจจะมีความสามารถคนละด้าน อาจจะเด่นคนละด้านอะไรเงี้ยแต่เชื่อว่าเก่งเหมือนกัน
ใช่ ใช่
แล้วก็ต้องดังแน่ๆนอนจริงครับ
อืม อืม
หลังจากที่พระเอกนกพงศกรก็เปิดตัว นางเอก
นางเอกแพรวธิดามาแรงมากเบาโจ้
แพรวธิดา
เออ ตอนนี้ก็คือแช่สนั่นในโซเชียลก็คือ
จริงๆ
มันเด่นที่ตรงว่าน้องอ่ะ เป็นสาวหล่อพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
ผมสั้นเออ
แม่นครับ
มีหนวดเล็กๆน้อยๆคือไปส่องน้องเนี่ยทางเพจน้องก็คือยังผมสั้นแล้วก็หน้ายังคมยังอะไรหรือว่ายังเป็นสาวหล่ออยู่ไหมพี่ดอก แล้วไม่คิดว่าจะออกมาเป็นสาวสวยแบบนี้คนก็เลยสนใจแห้งเออ
แม่น อีหลี เมื่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ที่บอกว่าเปิดโตแพรวธิดาใหม่ๆ
เออ
เฮาก็สงสัยอยู่เด้ที่เธอบอกว่าเอ้าน้องคือเหมือนมีหนวด
คือมีหนวด แฟนคลับก็สงสัยเขาก็เลยไปส่อง
ไปส่องแต่ทีนี้ทางเพจหมอลำเสียงวิหคอะนะครับ
เออ อืม
ก็เลยเอามาโพสต์แล้วบอกว่าอย่างนี้
อืม
จากวันนั้นจนวันนี้
อืม
โอกาสแรกเวทีแรก บวกกับการปรับเปลี่ยนเพื่องานการแสดงแท้จริง
เออ
ขึ้นยืนตำแหน่งนางเอกแล้วเนี่ย นางเอกสาวดาวจรัสฟ้า
เออ อืม
นี่คือแพรธิดา
ใช่ แล้วก็เอารูปสาวหล่อให้เพิ่นเบิ่งแหน่
นี่คือ ก่อนหน้านี
เออเดี๋ยวเราเอารูปสไลด์เนาะไปดูในเพจน้องอ่ะ
้ ว่าแม่นพระเอกพี่น้อง
เออ
ข้อยเห็นตอนแรกข้อยนึกว่ามันพระเอกเสียงวิหค
เออ ก็คือเปลี่ยนลุคน้องได้แบบสวยหวานแฮง
อืม อืม
แล้วน้องตอนนี้น้องผมยาวแล้ว ผมยาวประมาณนี้หน่อยหนึ่งแล้วเออเริ่มไว้ผมยาวแล้วเพราะว่าน้องยอมเปลี่ยนลุค
แม่นๆ ตอนนี้ไว้ผมยาวแล้ว อืม ใช่
เพื่อการแสดงแล้วความสามารถน้องนี่ก็มาเต็มเคมีเข้ากันบ่าวโจ้
อืม
เออแบบ คือแฟนคลับก็แห่เข้ามาแบบว่าเออบ่คิดว่าเอ้าสิเป็นสาวหล่อจั่งซี้แหม
แม่นครับ อืม จริง ๆ เพราะว่าเราเห็นแต่ในคลิปหรือว่า
อืม เออ
ในรูปที่เขาเปิดตัวออกมา เราก็คิดว่าเออนางเอกคนเนี้ย
ใช่ เห็นแต่สาวหวานเนาะ
สวยหวานจัง
เออ ก็นั่นแหละ
แต่ไม่คิดว่าจะเป็นสาวหล่อ
เออและล่าสุดแฟนคลับฉันไปเห็นมาแฟนคลับบอกว่าฮะฉันไม่ชอบหมอลำเลยนะพอฉันเห็นแพรวธิดาเอ้าจากสาวหล่อมาเป็นสาวสวยอุ๊ยฉันสนใจเลย
อืม อืม อืม
ฉันมาติดตามหมอลำเสียงวิหคเลยว่าซั่นอือ
แม่นครับ ถือว่าเสียงวิหคได้แฟนคลับเพิ่มขึ้นเยอะมาก
ก็คือ ใช่เพิ่มขึ้นแล้วก็คิดในด้านดีอะไรเยอะมากแล้วก็ไม่อยากให้มี
จริง อืม
drama เรื่องอะไรนะเอามาเปรียบเทียบเนาะ
ครับผม
เออ
ก็วอนแฟนคลับเนาะอย่าเปรียบเทียบกัน
อืม ใช่
ไม่อยากให้คิดว่ามาแทนใครด้วย
ใช่
ไม่อยากให้คิดว่าแพรวธิดามาแทนยูกิ
มาแทนยูกิ
หรือว่ายูกิ ที่มาใหม่มาแทนยูกิคนเก่า
เออยูกิคนเก่าเออไม่อยากให้คิด
ไม่ได้คิดว่ามาแทนกัน
ใช่คือน้องยูกิเป็นคนประกาศลงแล้วคุณนกก็เห็นความสามารถน้องแพรวธิดาในวงน้องอยู่หันมาโดนแม่บาโจ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็เห็นความสามารถก็เลยแบบว่าอ่ะจับน้องขึ้นมาแสดงเป็นนางเอกดูซิ
อืม
น้องก็ตีบทแตกเออ
ถือว่าทำหน้าที่ได้แบบว่า
แบบว่า ใช่ได้ดีมาก
ดีมาก
ก็นั่นแหละ
อืม
แฟนคลับก็คือโอ้โฮพลังบวกเยอะมากเลยบาโจ้ก็คือจะโพสต์รูปน้องจะไลฟ์สดจะอะไรคนแห่เข้ามาดูจน
ใช่ครับ อืม
ในทางเสียงวิหคเพจเสียงวิหคเพิ่นน่ะว่าอุ๊ยไม่เคยมีคนมาดูเยอะขนาดนี้เพิ่นว่าโอ้ในไลฟ์สดในนั้นเพิ่นว่าเออเพิ่นก็ตกใจก็คือแบบว่า
อืมจริงจริงครับ
เป็นแสดงความยินดีนำเพิ่นเนาะเป็นความยินดีนำเพิ่นที่เพิ่นแบบฝ่าฟันเรื่องติดลบเออปัญหาติดลบมาแล้วเออปัญหาเยอะแยะแล้วเพิ่นมาเปิดตัวนางเอกก็คือในด้านดีแหมมันก็เลยแบบว่าส่งผลในด้านดีขึ้นมาอีกแฟนคลับแห่เข้ามาเรื่อยๆอืม
แม่ น ๆ ๆ ๆ ปัญหาใช่ปัญหามาเยอะแยะ อืม แม่นครับ ใช่ครับแล้วก็เป็นที่น่าจับตามองมากแพรวธิดานี่คือว่าพอก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกแล้วเนี่ย
อืม อืม
เพอร์เนี่ยอายุใกล้เคียงกัน
อืม
กับบอสนก แล้วแสดงคู่กัน 2 คนนี้ก็คือเคมีเข้ากันมากเห็นบอกอย่างงี้ตีบทแตก
อืม เคมีตีบทแตก อืมกล้ากอดกล้าจับกล้าอะไรคือเต็มที่อะก็คือไม่ให้เกิด
แม่น อืม
drama แบบที่ผ่านมาเออเพราะว่าที่ผ่านมาเขา
แม่นครับ
drama กับบอสนกหลายบอสนกก็ได้ออกมาปกป้องน้องยูกิอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยเอออันนี้ก็คือคงไม่มี
แม่น แม่ น ๆ ๆ ครับ
drama อีกแล้วล่ะพี่น้องอืม
อืม ต่อไปนี้ก็คงไม่มี drama เรื่องว่าแสดงไม่เหมาะสมแล้ว
ใช่ อา
เพราะว่าก็คือวุฒิ บรรลุนิติภาวะแล้วโตแล้วก็สามารถเล่นได้เต็มที่
อา ใช่อย่าเปรียบเทียบกันเลยนะคะแล้วล่าสุดบอสนกก็โพสต์
ใช่ครับผม ครับ
ในเฟซส่วนตัวเพิ่นนะพงศกรน่ะนี่ไม่ใช่คู่จิ้นไม่ใช่คู่จริงแต่คือคู่พระนางแห่งเสียงวิหคนกพงศกร
อืม ครับ อืม
ฝากนางเอกสาวดาวจรัสฟ้าแพรวธิดาเสียงวิหค จากนี้หนูไม่ต้องยึดติดกับบทบาทที่ได้รับ
ครับ
ไม่ต้องยึดติดกับดราม่าที่ได้เจอ ขอให้หนูยึดติดตัวตนของหนูที่เป็นหนูน่ะ
อืม
แพรวธิดาสาวหล่อคนเดิมนะครับ ฝากน้องสาวด้วยครับ สาวหล่อ บอสนกก็ยังว่าเป็นสาวหล่อ
สาวหล่อ แต่หล่อจริง เห็นในรูปก็คือหล่อมาก
เออ สาวหล่อ พอมาเป็นผู้หญิงแต่งเป็นนางเอกอะ ก็เป็นสาวหวานมากใช่
เป็นสาวสวย สาวหวาน
ใครๆก็มาชมก็คือ อ้าวคนเดียวกันเหรอเออทำไมแต่งออกมาใช่
อืม ไม่น่าเชื่อใช่ไหม?
ไม่น่าเชื่อว่า เออ จากคนที่ชอบสาวหล่อสาวทอมอยู่แล้วเนาะ
อืม
เขาก็แฮ่งมามักบาดนี้ เออ น้องอยู่ในลุคนี้ทำไมว่าเออ
อืม
ยิ่งสวยหวานยิ่งอะไรอย่างเงี้ย
แม่นครับพี่น้อง
คือตีบทแตกได้ทุกบทแหมน้องน่ะ
อืม เพราะฉะนั้นแล้วเราก็มารอติดตามน้อง
อืม
ให้กำลังใจน้องดีกว่าน้องๆทั้ง
อืม
3 คนเลยเนาะ แพรวธิดา
ใช่
น้องยูกิ แล้วก็น้องพริ้งค์
น้องพิงค์ แล้วก็บอสนกเนาะให้กำลังใจทีมงานเสียงวิหค
ใช่ครับ ครับผม
ให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา
ขอให้งานเยอะตลอดทั้งป
งานเยอีะ
ปังๆ เนาะ จองคิวข้ามปีไปนู่นถึงอีก
ใช่ เออ
หลาย ๆ ปีเลย
ใช่ คือให้ดังเปรี้ยงๆๆดังกว่านี้แหม
ครับผม
ดังแล้วก็ดังอีกแหมพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
ให้มีแต่เรื่องราวดีๆแล้วก็บอสนกเพิ่นก็เข้มแข็งเนาะ
ครับผม เข้มแข็ง
เพิ่นเจอทุกปัญหา เออ เจอดราม่าทุกปัญหาเพิ่นก็สู้ เพิ่นก็สร้าง เพิ่นก็แฮ่งสร้างน้องแพรวธิดาขึ้นมาแฮ่งปังกว่าเก่าแฟนคลับแฮ่งแห่มา
แม่นครับ
เออ เหลือเชื่อเนาะ
แล้วแฟนคลับเพิ่นก็หลาย แฟนคลับเสียงวิหคเหนียวแน่นมากคอยสนับสนุนซัปพอร์ตศิลปิน
อื ม ใช่
ปกป้องศิลปิน
ใช่ แล้วก็อย่าโยงศิลปินฝั่งนั้นฝั่งนี้มา
ถือว่า
แล้วก็อย่าโยงมาตีกันเถาะ
แม่น
รักกันเถาะพี่น้อง
แม่นครับ
ถ้ารักในเสียงวิหค ขอให้แฟนคลับทุกคนรักกัน
ใช่ครับ
อย่าตีกันเอง อย่าด่ากันเองในโซเชียลน่ะ
อืม
เออ เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมาอีก
ครับผม
อืม
อ้าว มื้อนี้เราสองคนนะครับเนาะ สาวกุ๊กเขมราฐ แล้วก็บ่าวโจ้ดีไซน์
ค่ะ
ก็มาเว้าข่าวหมอลำให้พี่น้องฟังเพียงเท่านี้เนาะ คลิปต่อไปจะมีอะไรอีก
ใช่
ข่าวหมอลำรอติดตามเบิ่งเลยครับผม
เรา เราติดตามเบิ่งเลย เออเราก็จะติดตามน้องแพรวธิดานี่แหละเออ
แม่นครับ
จะไปเจาะดูว่าความเป็นมามันเป็นจั่งใด
อืม
น้องคือได้ขึ้นมาจั่งซี้เนาะ
ฝาก แพรวธิดาเด้อครับเด้อ
จ้า
ตอนนี้เราสองคนเนี่ยก็เป็นแฟนคลับของแพรวธิดาแล
แล้้วค่ะ
ว แฟนคลับตัวยงเลยดีไหมอ้อ
ใช่ ก็คือนอนดูก็ต้องดูไปฟังเสียงน้องไปอะไร
แม่น
เออ เราเป็นแฟนคลับของทุกวงนั่นแหละ เราก็เป็นกลางทุกวงนั่นแหละ
ใช่ครับ
เราก็บ่ได้เข้าข้างไผ เพราะว่าเรานำเรื่องราวของหมอลำ
ครับผม
สืบสานวัฒนธรรมอีสานเออ
อืม
มาเว้าให้ทุกคนฟัง
ครับผม
อืม
สำหรับมื้อนี้เราสองคนก็ลาพี่ลาน้องแค่นี้ครับ ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย